ดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำลาบเป็ดกินกัน นี่ก็เนื้อหั่นมาแล้วค่ะ เนื้อเป็ดต้มค่ะ ดูกมันเฮาก็ต้ม ต้มอย่างหอมค่ะ นี่ เนื้อเป็ดเฮาหั่นมาเป็นชิ้นๆ ค่ะ ต้มน้ำเดือดๆ ค่ะ เพื่อเนื้อมันจะได้แบบยุ่ยๆ เนี่ยก็ผักกับเฮาค่ะ ผักสะเดา ยอดผักสะเดาค่ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปปิ้งกินค่ะ มีผักเฮาเนี่ย ผักหนอกค่ะ บ้านเฮาเอิ้นผักหนอก มีผักหนอก นี่ก็หมากมะระขี้นกค่ะ เนี่ยผักกับเฮา เนี่ยเป็ด พวกกระดูก อันนี้เฮาจะเอาไปย่างค่ะ หมักไว้ เดี๋ยวเฮาก็จะไปย่างไฟอ่อนๆ ค่ะ เนี่ยลงเตาแล้วค่ะ นี่ รอมันสุกค่ะ ย่างต้องใจเย็นๆ ค่ะ ย่างไปย่างไปค่ะ พวกกระดูก พวกปีก พวกปากมันค่ะ พวกตูดมัน ย่างไฟอ่อนๆ ค่ะ ย่างใจเย็นๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยแม่ได้ปลามาค่ะ แล้วเราจะมาหมัก เอาไว้เทื่อหนึ่งกินมื้อใหม่ มื้อนี้ก็ลาบเป็ดเนี่ย ฝีมือคุณแม่จ้ะ คุณแม่ รับรองอย่างนัวค่ะ คั้นๆ ให้มันเข้ากันเนี่ยค่ะ เราก็จะมาลาบเป็ดกัน รอค่ะ เนี่ย ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่พริกลงไป ใส่ไป ใส่นิดนึงค่ะ เพราะว่าบ่มักกินเผ็ดค่ะ อันนี้ข้าวคั่วลงไป หอมๆ ข้าวคั่วใหม่ๆ น้ำปลาลงไปค่ะ คนๆ คนๆ ค่ะ ให้มันเข้ากัน เนี่ยค่ะ คน คนเข้าไป คนเข้าไปค่ะ คน คน คนเข้าไปค่ะ คนให้มันเข้า เครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อเป็ดค่ะ อันนี้เนื้อเป็ดเฮารวนมาแล้วค่ะ เฮ็ดสุกมาแล้วค่ะ คน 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 ให้พริกเข้า เกลือเข้า ผงนัวเฮาค่ะ เนี่ย คนไป เนี่ย มื้อนี้เฮาก็จะมีหอยเชอรี่สีทองค่ะ อันนี้ลวกแล้วจะให้แม่ชิมเบิ่งก่อน เนี่ย กับน้ำจิ้ม ชิม เนี่ย ส้ม ส้มแล้ววะ ลาวกิน บ่มักกินส้มหั้นนะจ๊ะ ส้ม น้ำจิ้มคือส้มแท้ เพราะว่าส้มหั้นบ่เซาจักเทื่อค่ะ เนี่ย หอยเชอรี่สีทอง เอาแต่ขี้มันออกค่ะ บ่ต้องเอาหัวเอาตามันออกค่ะ เนื้อมันจะกรุบๆ คล้ายๆ ปลาหมึก แต่กรุบกว่าปลาหมึกนะคะ เนี่ย ส้ม แต่ว่าหั้นบ่เซาค่ะ น้ำจิ้มซ่างแซ่บค่ะ แซ่บ เนี่ยค่ะ ลูกเฮ็ดบ่เผ็ดลาวว่า ลาวพริกใส่ อันนี้ก็แกงค่ะ ลาวไปหาส้อนมาค่ะ เนี่ย ส้อนมาได้หนึ่งหนึ่ง ได้หน่อยหนึ่ง ลาวใส่น้ำหลายๆ ลาวย้านบ่อิ่ม เฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าลูก แต่ว่าลูกมื้อนี้อยากกินลาบเป็ดค่ะ เลยซื้อเป็ดมาลาบ แกงลาวก็เลยเป็นมันไปเลย บ่ นี่เอาไว้กินมื้อหลังก็ได้ค่ะแม่ เอา ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง คำหนึ่ง คำหนึ่งค่ะ เนี่ย ย่องให้ลาวซิม ลาวใส่น้ำหลายๆ กินน้อยๆ แพงไว้ให้ลูกกิน นี่ กินคำ คำน้อยๆ ย้านลูกบ่ได้กินหั้นนะ เบิ่งลาบเป็ดลาวใส่พริกเพิ่ม เนี่ย ใส่น้ำปลาเพิ่ม กินรสจัดค่ะแม่ กินรสจัด บ่เผ็ดบ่แซ่บลาวว่า ขะลนค่ะ นี่ลาวสิขะลน ขะลน คนให้มันเข้ากันลาวว่า เอาเผ็ด เอาเผ็ดๆ จัดๆ จักหน่อย จั่งแข็งแรง เพิ่นว่า เพิ่นมักค่ะ เพิ่นมักเผ็ด มักรสจัด กินเผ็ด มันได้กำลัง เพิ่นว่า แล่นหัน เพิ่นว่า เพิ่นตั๋วเฮากินเผ็ดน่ะนะจ้า แต่น้อยๆ นะ กินเผ็ด กินเผ็ดได้ แล่นหัน เพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮา ค่ะ ซีม ซีม เผ็ดค่ะ เผ็ดของลาวนะ แซ่บลาวว่า กินเผ็ดมีกำลัง เนี่ยค่ะ